ครับผมฟอร์ดจารุเดชปุญญสิทธิ์นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับส่วนตัวแต่ว่า อีกหน่อยอนาคตก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิด อาการผมบางหรืออย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้คือชีวิตประจำวันทุกวันก็ ใช้พวกเจลพวกอะไรเยอะ ก็อยากจะทราบว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้นี่มันมีผลต่อ การทำให้ผมร่วงหรือว่าผมบางลงหรือเปล่า ตอนนี้เรื่องผมยังไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่า ก็ concern นิดหน่อย เกี่ยวกับเรื่องไลฟ์สไตล์ที่อาจจะ ไม่รู้มันไปทำลายเส้นผมอะไรหรือเปล่า
ไลฟ์สไตล์อะไรที่ทำ
ก็ต้องเซ็ตผมบ่อยครับ เป็นประจำ
ครับผมคุณพีทพลศักดิ์อยู่วิทยานะครับ ก็เบื้องต้นที่ผมพบปัญหาก็คือผมเจอผมขาวบ่อยอะครับ แล้วก็อยากจะสอบถามว่าตัวนี้ วิธีที่ถูกต้องควรจะแก้ปัญหายังไง ที่ผมลองมาแล้วก็คือมีใช้ทั้งแชมพูครีมนวด แล้วก็ถอนออก เป็นเส้น ก็ ทำมาแล้ว
ครับ สวัสดีครับ ผมทิตวัฒน์วัชโรไทยนะครับ ก็ปัจจุบันมีปัญหาเรื่องผม ถ้าให้คิดดูก็ น่าจะ ด้วยเป็นคนที่ผม เป็นผมที่ เส้นใหญ่แล้วก็ แข็งแล้วก็ ชี้นะครับทำให้เวลาที่ผมยาวเนี่ยจัดทรงยากแล้วก็ แบบเวลาจะทำมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบ ไม่เป็นทรงอะครับครับผม ก็เลยปัจจุบันก็เลยแก้ปัญหาด้วยการไม่ไว้ผมยาวซะเลย ก็เลย เอาง่ายๆ skinhead สบายๆครับผม ครับแล้วก็มีประมาณผมตรงหน้าผากอะครับที่ยิ่งเหมือนว่ายิ่งอยู่ๆไป ผมมันก็ยิ่งถอยๆขึ้นเรื่อยๆครับก็อยากจะทราบว่า จะทำยังไงให้ เหมือนว่า รักษาเอาไว้อย่างนี้ไม่ให้มันถอยไปเพิ่มตามที่ จะเกิดขึ้นตาม aging ของคนปกติครับ ครับผม
สวัสดีครับผมโก้นะครับหม่อมหลวงรังสิธรพานุพันธ์ครับ ก็ที่เป็นปัญหาหลักๆเลยนะครับปัญหาใหญ่เลยนะครับจริงๆผมดูตัวเองทุกวันในกระจกนะครับดูทุกวันแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเวลาเราเซ็ตผมก็ดีสระผมเสร็จก็ดีเนี่ย เวลาเราพยายามจะเซ็ตเนี่ยมันก็บางลงบางลงบางลงอย่างเงี้ยฮะ พอบางทีเนี่ยแหวกผมไปพอแหวกไปเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น เอ๊ะเหมือนเป็น เห็นหนังหัวได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าตั้งแต่อายุประมาณ 27 ถึง 30 เนี่ยปัจจุบันนะครับก็ มันบางลงแล้วเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ผมเองเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของ image มาก เพราะว่าหนึ่งเราผมทำเรื่องสูทเป็น menswear specialist นะครับ แล้วก็ต้อง ปรึกษาลูกค้าหรือว่าไปร่วมงาน เกี่ยวกับgentleman เกี่ยวกับอะไรที่เป็น คอนเทนต์ของผู้ชาย เช่นไลฟ์สไตล์เช่นรถยนต์หรือวิสกี้หรือ Product หลาย ๆ อย่างเนี่ยครับ ความเป็นภาพลักษณ์ของผู้ชายก็สำคัญ แต่บางทีเนี่ยผมก็ยังอยากจะเป็นสร้าง character ให้ตัวเองเป็นคนที่ดูเด็ก look young อยู่ ผมทำสำเร็จแล้วครับ ตั้งแต่เท้า ขึ้นมาถึง การแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับ มาถึงใบหน้า การทาครีมดูแลรักษาตัวเอง การออกกำลังกาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมทำให้สำเร็จครับ นั่นก็คือ ผม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแก้ไขในเรื่องของผมได้นะผมคิดว่าผมจะได้เหมือนเป็น image หรือเป็น ตัวเองเป็นไอดอลของตัวเองได้สำเร็จจริงนะครับ ทีนี้ก็คงต้องเรียนปรึกษาคุณหมอแล้วว่าปัญหาในเรื่องของผมบางลง มันเกิดจากอะไรได้บ้าง ผมจะแก้ไขในยังไงได้บ้างครับ ผมจะได้กลับมา complete look อย่างที่ผม ต้องการนะครับ ลุคในฝันของผมตอนนี้ 95% 90% 10%อันนี้มาจากผม ซึ่งผมรอการเยียวยาอยู่ <laughs> ครับผม
ครับผมนายแพทย์ทิติวัฒน์วีโรจน์กุลครับเป็นเจ้าของคลินิก MSC นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับเส้นผมนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ย สิ่งที่จะทำให้เกิดปัญหากับเส้นผมคือเรื่องของการแพ้และระคายเคืองหรือว่าผลิตภัณฑ์นั้นค่อนข้างรุนแรงเช่นบางคนใช้เรื่องของยาย้อมผมซึ่งกลุ่มที่มักจะทำให้เกิดปัญหาคือกลุ่มที่เป็นพวก permanent ทั้งหลาย นะครับพวกนี้ก็จะอาจจะทำให้มีการอักเสบของบริเวณผิวหนังแล้วก็ทำให้รากผมมันร่วงไปได้เหมือนกันแต่พวกนี้คือเวลาที่เราหยุดใช้รักษาการอักเสบและการแพ้ผมก็จะงอกขึ้นมาใหม่นะจะเป็นปัญหาอยู่อาจจะช่วงที่เราใช้เท่านั้นเองนะครับคนที่มีปัญหาหน้าผากกว้างถอยขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็โดยที่บอกว่าโอเคไม่ได้เจอปัญหาผมร่วงเลย นะครับโดยส่วนใหญ่เราก็จะพบในกลุ่มคนที่เป็นก็จะเป็น male pattern hair loss เป็นลักษณะผมบางในผู้ชายคือหน้าผากกว้างถอยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เริ่มจะบางไปทั้งศีรษะจนทั้งถึงตรงกลาง นะครับซึ่ง ในกรณีแบบนั้นเนี่ย เราดูง่ายๆว่าเขาจะเป็นขนาดไหนเราก็จะดูจาก พันธุกรรมของเขาก่อนคุณพ่อเป็นไหมพี่ชายน้องชาย ญาติสนิทใกล้ชิดนะครับที่เป็น generation เดียวกันเนี่ยมีปัญหาขนาดไหนอันนั้นเป็นตัวที่จะพอเดาได้ นะการรักษาในกลุ่มพวกนี้เนี่ยผมที่หายไปแล้วมากๆไม่สามารถที่จะกลับมาได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือป้องกันไม่ให้มันร่วงต่อ หรือถ้ามันบริเวณไหนที่เรารู้สึกว่ามันมีปัญหากับบุคลิกภาพสิ่งที่ทำได้คือว่าเราก็อาจจะต้องย้ายรากผมมาปลูกในบริเวณนั้นเพื่อเขาดูดีขึ้นผมร่วงเป็นหย่อมๆเราต้องดูว่าร่วงแล้วบริเวณนั้นเป็นยังไง นะครับในกลุ่มนี้ที่เราเจอเราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มของผลมาจาก เขาเรียกว่าเป็นภูมิต้านทานที่ไปทำลายรากผมตัวเอง นะครับภาษาแพทย์เราเรียกเป็น AA นะครับบางคนก็จะรู้จักคนที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ถ้าคนที่เป็นเรื่องของ AA เรื่องของภูมิต้านทานที่เป็นทำลายรากผมตัวเองพวกนี้เป็นชั่วคราว นะบางทีมันร่วงไปแล้วสักพักหนึ่งก็จะกลับขึ้นมาใหม่ก็ได้แต่ในคนที่มีปัญหามากๆเช่นอาจจะเป็นบริเวณกว้างเป็นเยอะ นะครับสิ่งที่ช่วยทำให้ผมมันขึ้นเร็วได้ก็คือการรักษาด้วยการอาจจะฉีดยากลุ่มของสเตียรอยด์เพื่อ กดไม่ให้ตัวภูมิต้านทานไปทำลายรากผมตัวเองแล้วเขาก็ให้ผมใหม่งอกขึ้นมาแต่ถามว่าผมพวกนี้เป็นหายไหมเป็นหายครับก็จะกลับมามีใหม่ได้อีกนั่นเองแต่ถ้าเป็นลักษณะของผมบางเฉยๆ นะครับแล้วก็รู้สึกว่าบางเป็นที่เราคงต้องมาดูว่าที่เขาเป็นปัญหาเนี่ย มันเป็นลักษณะผมบางเป็นที่จริงหรือเปล่าหรือว่าขึ้นอยู่กับทรงผมที่เขาไว้ ครับ คือปัจจุบันเราจะเห็นว่าคนเข้าถึงโลกออนไลน์เข้าถึงสื่อความรู้ได้มากขึ้น ดังนั้นเรื่องของการรักษา เส้นผมหรือภาวะผมร่วงเนี่ย คนก็จะไปตามคำแนะนำซึ่งค่อนข้างจะถูกต้องพอสมควร อาจจะมีแค่บางกลุ่มซึ่งต้องการจะขายยาขายของหรือว่าอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอาจจะให้คำแนะนำซึ่งมันผิดไปเช่นผมมันมากทำให้ผมร่วงอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกันเลยแต่ว่าผมมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาในคนที่มีภาวะเรื่องของการอักเสบผิวหนังก็ได้เป็นคนที่ มีฮอร์โมนเพศชายมากก็ได้ก็ทำให้มีผมมันมากนะครับหรือว่าต่อมไขมันที่มีขนาดใหญ่ก็ทำให้มีผมมันมาก ความรู้บางอย่างก็ถูกต้องความรู้บางอย่างก็ไม่ถูกต้องงั้นคนที่ หลงเชื่อไปในทางที่ความรู้อาจจะไปในทางที่มันผิดก็การแก้ปัญหาก็อาจจะไม่ตรงจุดก็ยังคงมีปัญหาเรื่องของผมร่วง ตรงสาขาเกสรเราพยายามจะทำให้เป็นเรียกเป็นการปลูกผมซึ่ง เป็น session เล็กๆนะครับเป็น small session นะครับก็คือเข้ามาไม่จำเป็นต้องใช้เวลายาวนานมากอาจจะแต่งเติมบ้างนิดหน่อยรอยแผลเป็นเติมคิ้วเติมบริเวณที่ต้องการเล็กๆน้อยๆพวกนี้เราทำได้ ซึ่ง ก็เป็นอะไรซึ่ง ไม่จำเป็นต้องเข้าไปทำผ่าตัดใหญ่ นะครับอาจจะไม่ได้เป็นต้องโกนผมเลยด้วยซ้ำไปนะครับก็มาใช้วิธีการเจาะเก็บรากผมโดยเทคนิคที่เราไม่จำเป็นต้องโกนผมก็ได้อันนั้นคือเป็น หลักๆของที่เราจะทำที่เกสรครับ